ธนาคาร UOB ขอแจ้งยกเลิกการจัดสรรยอดอัตโนมัติสำหรับบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสด UOB เริ่มตั้งแต่วันสรุปยอดบัญชี วันที่ 24 มิถุนายน 2567 ลูกค้าที่ถือบัตรเครดิต UOB และหรือบัตรกดเงินสด UOB มากกว่า 1 ใบขึ้นไป โปรดสังเกตใบแจ้งยอดบัญชีรูปแบบใหม่ จะมี QR Code หรือ Barcode แยกตามแต่ละบัตร เพื่อให้ท่านสามารถเลือกชำระยอดเงินในแต่ละบัตรได้ตามต้องการ โดยไม่ต้องผ่านระบบจัดสรรยอดชำระอัตโนมัติอีกต่อไป ทั้งนี้ วันสรุปยอดบัญชีอาจแตกต่างกันในแต่ละบุคคล กรุณาตรวจสอบวันสรุปยอดบัญชีของท่านจากใบแจ้งยอดล่าสุดที่ได้รับจากธนาคาร วิธีการชำระเงิน บัตรเครดิต และบัตรกดเงินสด UOB 1. เปิดแอป UOB Tomorrow Thailand หรือแอปพลิเคชันของธนาคารอื่น ๆ 2. ใช้ฟีเจอร์สแกนจ่าย หรือจ่ายผ่านพร้อมเพย์สำหรับธนาคารอื่น ๆ 3. สแกน QR Code จากใบแจ้งยอดบัญชีของบัตรที่ท่านต้องการชำระ 4. ระบุจำนวนเงินที่ต้องการชำระสำหรับแต่ละบัตรได้ตามต้องการ แล้วตรวจสอบหมายเลขบัตรกับจำนวนเงินที่จะชำระ เพียงเท่านี้ ยอดเงินที่ท่านชำระก็จะคืนเข้าไปในแต่ละบัตรตามที่ท่านต้องการ ช่องทางการชำระเงินที่ท่านจะได้รับวงเงินคืนทันที และไม่มีค่าธรรมเนียม ได้แก่ 1. แอป UOB Tomorrow Thailand 2. UOB Personal Internet Banking หรือ PIB 3. ATM และ CDM ของธนาคาร UOB หรือสาขาของธนาคาร UOB 4. Mobile Banking หรือ Internet Banking ของทุกธนาคาร ผ่านระบบพร้อมเพย์ ยกเว้นธนาคารกรุงศรีอยุธยา จะได้รับวงเงินคืนภายใน 2 วันทำการ และ 5. ที่ทำการไปรษณีย์ และช่องทางการชำระเงินที่ท่านจะได้รับวงเงินคืนใน 2 วันทำการ หลังจากชำระเงินตามจุดให้บริการชำระเงิน ได้แก่ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา Lotus Counter Service MPay และตู้รับฝากเงิน True Money ซึ่งค่าธรรมเนียมจะเป็นไปตามแต่ละผู้ให้บริการกำหนด